โอ้ โอ้วันนี้เราจะได้นอนตากฝนแล้วเนี่ยอ๋อ ฟ้ามืดมากเลย เอาแล้ว ฝนจะตกแล้วเด็กๆไปเตรียมตัวนอนกัน ไปนอนไปนอน เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิคาปูมา คาปูไปทำอะไรตรงนั้น คาปูกินผักบุ้งเหรอ คาปู มาเด้อบอมาไปแล้วนะไปนอนแล้วไปนอนกันดีกว่าไปนอนกันดีกว่า คาปูทำอะไรของ คาปู มามา คาปูจะเข้ามาไหม นี่ นี่ หลับ ชิตัน ชิตันเอ้าไม่เสื้อแม่ อืมสวัสดี นอนเถอะลูกนอนเถอะ นอนต่อเถอะค่ะโอ้คนสวย เฮ้ย บอกว่านอนเลยลูกกระโดดขึ้นมา ดีไหมวันนี้แม่อยู่ด้วยดีไหมดีไหมคะแม่มาอยู่ด้วยดีไหมคะ ไม่เวลามันเดินเร็วจังเลยอ่ะแป๊บเดียวก็ค่ำแล้วอ่ะ วันนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้วอ่ะ ดูน้องๆนี่เน่ก็หลับปุ้ย เน่เน่ หลับสนิทเลยละนี่ หลับได้แล้วโอ้โห นี่ก็ไม่หันหลับปุ้ย คาปูก็หลับหน้าพัดลม <laughs> ไปไปไปนอนก่อนเดี๋ยวอีกสัก ห้าโมงครึ่งนะ ค่อยไปโรงเรียนเนาะ พักผ่อนอีกแป๊บนึงให้แดดมันร่มก่อนเนาะ แดดอยู่เลยลูกเนาะไปไปนอนก่อนไป เอ้ยคุณตากลับมาแล้วโหพากันไปรับ ต่อของฝากละสิ แหมคนนั้นนะเด็กคิดถึงคุณตาคุณยายโห คิดถึงยายมีขนมมีขนมมาฝากหนูหรือเปล่านะ โห นั่นแหละ รู้จักไปรับดีแท้ เผื่อจะได้ขนมของฝากใช่ไหม ไปรับคุณยายล่ะอี แม่เน่เน่ไปรับจ้ะ มีของฝากให้หนูหรือเปล่ามีของฝากให้หนูหรือเปล่า ดูดูดู โอ้ยสะอ่อน <laughs> ให้แม่เล่นกับน้องหน่อยค่ะนะแม่ขอเล่นกับน้องหน่อยนะโอ้ยดู คุณยายเรียกละคุณยายเรียกคุณยายเรียก คุณยายไม่เรียกเนเน่นะคุณยายไม่เรียกเนเน่แต่เนเน่ก็จะไปหาคุณยายละโอ้ย เสนอหน้าหาคุณยายหมดแล้วคิดถึงคุณยายหมดเลย โอ้คุณยายก็เรียกหาแต่ว่าหลานชายเพิ่นมาครับปู
สูสิงกันอยู่เบิดมื้อแม่นว่าได้สูบ่เฮ็ดหยัง
แล้วล่าสุดคือของเล่นเขาเนี่ยคืออะไรเนี่ย ได้ มันจะเอามายังไงล่ะลูก เอามาจากไหนเนี่ยลูกอันเนี้ยเนี่ยคือลูกอะไรจึ๊บนี่คือลูกอะไร
เจ้าว่ายายหวีอยากกินป่นเห็ดไข่เด้ก็แวะถ้า
<laughs> มันมีเม็ดอะ กินทั้งนี่เลย อันนี้ ชิม